ข่าวแรกเนี่ยหลายๆคนที่ติดตาม Instagram ของน้องใหม่ดาวิกาอยู่เนี่ยนะเราก็จะเห็นแฟชั่นต่างๆเยอะแยะมากมายเพราะว่าเขาก็จะมีแบบแบรนด์ตัวเองด้วยเนาะแล้วก็จะมีที่เวลาไปทงไปเที่ยวแล้วก็แบรนด์ต่างๆที่เป็นสปอนเนี่ยให้เขาก็ต้องแบบถ่ายรูปโพสต์บ้างแล้วก็มีถ่ายแบบด้วยคุณผู้ชมล่าสุดนะคะน้องใหม่ก็มีการแบบโพสต์รูปต่างๆตามสไตล์ของเขาแหละและชุดน้องใหม่แต่ละชุดส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบอ่ะเอวลอย
อืม ครับ อ่าโชว์สรีระนิดนึง
เออรัดรูปเข้าเชฟอะไรแบบเนี้ยจนก็ต้องมีคอมเมนต์เนาะเขาก็ไม่รู้ก็น่าจะเป็นห่วงแหละนะคะแฟนคลับก็เป็นห่วงนะคะว่ากลัวจะเป็นโรคคลั่งผอมนะ
อื ม
คือเอาจริงๆเนี่ยเราก็ว่า
โอ้แต่ผอมมากจริงๆนะ
นี่ไงอันนี้เป็นรูปล่าสุดอาจจะเป็นเพราะกระโปรงนะฝันว่าพอกระโปรงมันบานมันก็เลยยิ่งดูตัวเล็กเข้าไปใหญ่
เออ เหมือนเป็นแบบกระโปรงมันทรงกระโปรงเอวสูงไหมประมาณนี้ไหม
เออ แล้วมันบานออกไปไง
เออ
คือปกติแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นแบบแฟชั่นต่างๆของน้องใหม่อยู่แล้วก็อาจจะมีคอมเมนต์มาบ้างว่าผอมไปนะคะกินข้าวเยอะๆนะคะอะไรอย่างเงี้ยคือแฟนคลับ
ครับ
เอฟ ซี น้องใหม่น่ารักมากคือเขาก็จะมีแบบเป็นแนวคอมเมนต์แบบแนวเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยนะคะงานนี้แฟนคลับก็กดหัวใจไลค์รัวๆค่ะแต่ว่าหลายคนก็อดรู้สึกเป็นห่วงไม่ได้เพราะว่าภาพเซตนี้หลายคนบอกว่าน้องใหม่เนี่ยภาพเซตนี้น้องคนหลายคนบอกว่าน้องใหม่ดูผอมมากจนเห็นซี่โครงเลยโดยบอกว่าโหตกใจผอมมากเหมือนนางแบบโรคคลั่งผอมสุดกินข้าวเถอะลูกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เนี่ยก็มีคนไปคอมเมนต์อะไรอย่างงี้นะคะคุณผู้ชมก็อ่านคอมเมนต์ไปกับเราได้เนาะหลายๆคนก็
เออ
รู้สึกว่าเอ้ยผอมไปไหมก็จะมาเป็นห่วงอะไรเงี้ยดาวีกินข้าวบ้างนะลูกเนี่ยอันนี้เป็นคุณครีมคุณครีมนักแสดงนะคะ
อืม ครีมเปรมซินีเหรอเธอ
เออใช่ครีมแคร์ใช่ใช่
อืม
ก็มาคอมเมนต์น้องใหม่ก็ตอบว่ารอแม่ชวนก็แบบหยิกหยิกแก้มหยอกกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะหลายๆคนก็บอกว่าเออทานข้าวบ้างอะไรบ้างเนี่ยซึ่งฝันว่าอาจจะเป็นเพราะอย่างที่ฝันบอกอะชุดมันใหญ่
อืม
เมื่อกี้รองเท้าก็ฟูเห็นไหม
อืม
กระโปรงก็ฟูมันก็เลยทำให้ตัว
น้องดูตัวเล็กลง
ยิ่งเล็กกว่าเดิมแต่ปกติอะเขาเล็กของเขาอย่างเงี้ยอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมกระโปรงแขนเสื้ออะไรอย่างเงี้ยมันเลยดูฟูมันก็เลยยิ่งดูแบบเอวเล็กเข้าไปใหญ่
ยิ่งเล็ก ตัวบางมากเลยนะเอวนิดเดียวเอวยี่สิบสองได้ไหมเนี่ย
อืมใหม่ดาวิกาบอกเอวยี่สิบสองยี่สิบสามคือโครงคือโครงกระดูกแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนแบบพอเห็นซี่โครงเงี้ยเขาอาจจะเป็นแบบโครงกระดูกเขาเห็นชัดอยู่แล้วไง
อืม อ่า
พอเขาผอมเขาก็เลยแบบยิ่งเห็นชัดซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าเอ๊ะมันแบบความผอมของน้องใหม่อ่ะคือคนก็กลัวนี่เขาก็ไปกินเนี่ยขนมขนมนะกับมิ้นท์ชลิดาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปกินขนมอะไรอย่างงี้นะปกตินะแต่ว่า
อืม เขาก็กินแต่เขากินไม่เยอะหรือเปล่า
ก็ไม่รู้หรือเขาอาจจะออกกำลังกาย
แต่เขาก็ enjoy อยู่นะ
ใช่หรือว่าเขาอาจจะมีวัน cheat day แล้วนอกนั้นเขาก็มีแบบเออเป็นวันที่ดูแลสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยจริงๆดูอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ดูผอมเออเนี่ย
เออ ก็สวยนะ ก็สวยก็เข้ากล้องก็พอดี
เนาะคือบางคนเนี่ยนี่นี่อ่ะอ่ะดูเป็นคลิปบ้าง
อืม เออแต่นาง create เนาะแต่งตรงแต่งตัวอะไรโอเคนะ
ใช่ ใช่ ก็เหมือนเหมือนนางแบบ Victoria's Secret ไหมเธอ
เออก็โอเคนะ
นะหุ่นก็ประมาณแบบนี้เนาะ
อืม
เออมันก็อยู่ที่ไลฟ์สไตล์แล้วก็ความชอบส่วนตัวแต่ว่าก็อย่างว่าแหละบางคนก็มีแบบเป็นห่วงไงกลัวจะผอมเกินเพราะน้องใหม่งานเยอะ
อืม
คือ เหมือนกองทัพต้องเดินด้วยท้องอ่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเราไม่มีแรงกินคงกินข้าวแล้วก็พักผ่อนน้อยแล้วทำงานเยอะเราก็กลัวว่าเอ้ยคนที่เรารักจะเป็นอะไรไหมอะไรเงี้ยสุขภาพจะเสียแฟนคลับก็เลยรู้สึกเป็นห่วงแล้วก็คนใกล้ตัวอย่างคุณครีมก็คอมเมนต์นิดนึงทานข้าวหน่อยอะไรอย่างงี้แต่นางก็บอกนางก็กินนะ
นะ
เออมีหลายๆคนนะคะที่กินเท่าเราอ่ะ <laughs> แต่แต่ตัว
อืม แต่ไม่อ้วนเท่าเรา <laughs> เขาก็ยังอยู่รูปร่างปกติ
คือเขากินเท่าไหร่เขาออกเท่านั้นไงแต่เราอ่ะกินร้อยเราเราเก็บไว้เก้าสิบไงหมอเราออกสิบไง
เออ ไม่เผาผลาญไปไหนเลย
โอ้เนี่ย
ค้างอยู่ในร่าง
จริงร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะก็เอาเป็นว่าเราก็อิจฉาแล้วกันสำหรับใครที่กินเราก็ไม่อ้วนอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างน้องใหม่ก็โอเคค่ะชื่นชมเรื่องของแฟชั่นของน้องต่อไปนะคะ
ครับ อืม